สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้คอลัมน์วิสามัญบันเทิงนะครับซึ่งเขียนโดยสันสตอร์แมนแล้วก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับประจำวันที่หกเดือนกุมภาพันธ์ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้เป็นวันจันทร์ครับ ให้หัวข้อเอาไว้ว่าทัศนคติตำรวจโลกแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ สันบอกว่าครั้งโน้น ไม่สมความคิด แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายตกใจ ครั้งโน้นไม่สมความคิด เพราะว่าหลังจากที่คุณวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันเนี่ย เข้าไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนของสภ.หินซ้อนให้ดำเนินคดีกับคุณยืนยงโอภากุลหรือว่าแอดคาราบาว ศิลปินแห่งชาตินะครับ ดำเนินคดีข้อหาบุกรุกครอบครองพื้นที่ป่าถาวรพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ก็ไม่รอช้าแล้วครับกรมป่าไม้รีบออกมายืนยันเลยนะครับว่าผลการตรวจสอบพิกัดที่ดินเนี่ยพบว่าที่ดินของนักร้องเพลงเพื่อชีวิตคนนี้ ไม่ได้อยู่ในเขตป่าสงวน แล้วก็ไม่ได้อยู่ในเขตป่าถาวรแต่อย่างใดนะครับ และเมื่อวานซืนเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสมความคิดอีกหรือเปล่าเมื่อวีระหอบเอาหลักฐานทวงถามความจริงกับคุณเสกสกลอัฏฐากรกรณีที่มีนักธุรกิจอ้างว่าถูกฝ่ายหลังเนี่ยรีดเงินจำนวนสองล้านบาท แลกกับการช่วยวิ่งเต้นดีลโครงการของรัฐบาล ซึ่งก็ด้วยตำแหน่งแห่งหน ต้องขอชื่นชมและขอเป็นกำลังใจให้กับคุณวีระได้สมความคิดนะครับกับกรณีนี้ส่วนที่คุณเสกสกลลั่นคำออกมาว่าแก๊งนี้ต้องเอาให้คุกให้ได้ไม่ปล่อยเอาไว้ เสกสกลพูดมาคำนี้เนี่ยก็ต้องตามดูกันต่อไปแล้วครับว่าใครจริงใครปลอมนะครับ แต่เรื่องจริง คือคุณนันทิวัฒน์สามารถเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนี่สิครับ ไปโพสต์ข้อความเอาไว้บน Facebook นะครับบอกว่า ไม่เสือกสักเรื่อง แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เนื้อหาใจความอธิบายกันอย่างนี้ครับบอกว่าเห็นข่าวที่คุณธรเนี่ยไปเจอเรื่องของการชุมนุมประท้วงในอิหร่าน ผมก็ไม่รู้นะครับว่าใช้สิทธิ์อะไรจะไปข้องแวะเรื่องภายในของประเทศอื่นเขาเนี่ยนะครับ ใช้มาตรฐานความคิดอย่างไรไปกล่าวหาอิหร่านว่าเป็นประเทศเผด็จการ อย่าทำตัวเป็นเชเกวาร่านักปฏิวัติต่อสู้ชาวอาร์เจนตินาเขาเนี่ยมีจิตใจต่อสู้เพื่อชาวละตินอเมริกานะครับที่ไปสู้ทุกที่ทุกประเทศอาสารบทุกพื้นที่ แต่ต้องรู้นะครับว่าเชเนี่ยเป็นนักสังคมนิยมนะครับ ต่อต้านอเมริกานะครับ อิหร่านกับประเทศไทยเนี่ยมีความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์และก็วัฒนธรรมกันอย่างยาวนานไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ปีแล้วนะครับนับตั้งแต่ยุคที่เป็นประเทศเปอร์เซียซะด้วยซ้ำไป มีชาวอิหร่านที่เข้ามาอยู่ในไทยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาและก็กลายมาเป็นคนไทยสืบสายตระกูลเก่าแก่จนอาจจะกล่าวได้ว่าไม่มีอะไรจะมาแยกและทำลายสายสัมพันธ์นี้ได้แล้วนะครับ หลังจากที่โพสต์เชิญชวนไม่นานเนี่ยสถานทูตอิหร่านก็ออกแถลงการทันที อยากจะบอกว่าอย่างนี้ครับ ทอนไม่ต้องไปชวนใครต่อใครให้ไปต่อต้านประเทศอื่นเขาแล้วครับ ถ้าทอนอยากจะเป็นนักการเมืองที่ดีเนี่ย ทอนจะต้องรู้จักคำว่ากาลเทศะนะครับไม่ไปก้าวก่ายหรือก้าวร่วงกิจการภายในของประเทศอื่นเขานะครับ อย่าใช้ทัศนคติตำรวจโลกเที่ยวไปตัดสินว่าประเทศนั้นๆผิด โลกนี้มันมีความแตกต่าง ไม่จำเป็นต้องเป็นพิมพ์เดียวกันหรอกครับไม่ต้องเหมือนกันหรอกทัศนคติอย่างนี้เนี่ยอย่าว่าแต่จะเป็นนักการเมืองเป็นไม่ได้เลยนะครับเป็นนักปฏิวัติก็ล้มเหลวครับ สันสตอแมนบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าเอาละครับอย่างนั้นก็ต้องปล่อยให้เป็นพวกสอใส่เกือกไปวันๆก็แล้วกันนะครับ เอ๊แต่ก็ไม่ได้อีกนั่นแหละ เพราะถ้าขืนปล่อยโดยที่ไม่คอยทักคอยท้วงหรือว่าคอยดีดปากเอาไว้บ้างเนี่ยเดี๋ยวประเดี๋ยวมันจะยุ่งนะครับไม่ใช่อะไรก็อย่างที่อานนท์ศักดิ์วรวิทย์บอกว่าบ้านเมืองจะลุกเป็นไฟถ้าประเทศไทยมีนักการเมืองสารแหนในเรื่องที่ไม่สมควรแบบนี้นั่นแหละครับ เอาแต่คนนี้ ไม่สารแหนครับ ผมกำลังหมายถึงนักการเมืองหน้าใหม่อย่างคุณณภัทรชุ่ม จิตรีไม่ต้องทำหน้างงนะครับก็คิงก่อนบ่ายนั่นแหละครับ วันก่อนเนี่ยเห็นข่าวเปิดตัวเป็นผู้สมัครสสเขตหนึ่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปแล้วเรียบร้อยในสีเสื้อของพรรคพลังประชารัฐเขาอะนะครับ นอกจากจะก้มกราบพื้นเวทีเอาอย่างอดีตนายกหนีคุกแล้วเนี่ยนะครับ คิงยังไปกล่าวปราศัยเนื้อหาใจความบอกว่าอย่างนี้บอกว่าขอให้ผมมีโอกาสได้ทำงาน เข้ามาเป็นผู้แทนราษฎรทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงพื้นที่ผลักดันการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้ชุมชนสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร พร้อมกับแก้ปัญหาราคาสับปะรดและชูกีฬาฟุตบอลให้พัฒนาส่งเสริมวัวลานเป็นกีฬาพื้นบ้านที่ถูกกฎหมาย เพราะจะได้เป็นการสนับสนุนเด็กเลี้ยงวัวให้มีรายได้นะครับ แม่ฟังดูแล้วเนี่ย วันนี้กล้าที่จะแลกกับอาชีพบันเทิงเพื่อตอบแทนทุกคนเลยนะครับที่ทำให้คิงก่อนบ่ายมีวันนี้เนี่ยกล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยนขอเด็กรุ่นใหม่มาพัฒนาบ้านเกิดจริงจังนะครับอันนี้ไม่ได้เอาฮานะครับ